สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สอง ตุลาคม พระธรรม อิสยาห์บทที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก และพระธรรมเอเฟซัสบทที่ ห้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อ สิบหก เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ สิบสี่ การฟื้นฟูยูดาห์ แต่พระยาเวห์จะทรงพระเมตตาต่อยาโคบ และทรงเลือกอิสราเอลอีก ทั้งจะตั้งเขาทั้งหลายไว้ในแผ่นดินของเขา และคนต่างด้าวจะมาสมทบกับเขาทั้งหลาย และจะผูกพันกับเขาเป็นเชื้อสายของยาโคบ ชนชาติทั้งหลายจะรับพวกเขาและนำเขาทั้งหลายมายังที่ของเขา และเชื้อสายของอิสราเอลจะได้ชนชาติทั้งหลายเป็นกรรมสิทธิ์โดยให้เป็นทาสและทาสีในแผ่นดินของพระยาเวห์ ผู้ที่เคยจับเขาทั้งหลายเป็นเชลยจะถูกพวกเขาจับเป็นเชลย และพวกเขาจะปกครองเหนือพวกที่เคยบีบบังคับเขา ความหายนะของพระราชาบาบิโลน เมื่อพระยาเวห์ประทานให้เจ้าได้หยุดพักจากความเจ็บปวดและความวุ่นวายของเจ้า และจากงานหนักซึ่งเจ้าถูกบีบบังคับให้ทำ เจ้าจะยกคำเย้ยหยันนี้กล่าวกับพระราชาของบาบิโลนว่า เออ ผู้บีบบังคับสงบไปอย่างไรหนอ ความเกรี้ยวกราดของเขาก็สงบไปด้วยหนอ พระยาเวห์ทรงหักไม้พลองของคนอธรรม คทาของผู้ครอบครอง ซึ่งตีชนชาติทั้งหลายด้วยความพิโรธด้วยการตีอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งครอบครองประชาชาติด้วยความโกรธด้วยการข่มเหงอย่างไม่รามือ ทั่วทั้งโลกก็หยุดพักและสงบอยู่ เขาทั้งหลายโห่ร้องด้วยความยินดี ต้นสนสามใบก็เปรมปรีเพราะเจ้านายด้วยต้นสนสีดาแห่งเลบานอนกล่าวว่าตั้งแต่เจ้าตกต่ำก็ไม่มีคนตัดไม้ขึ้นมาหาเรา แดนคนตายเบื้องล่างก็ตื่นเต้น เพื่อต้อนรับเจ้าเมื่อเจ้ามา มันปลุกมันปลุกให้ผู้คนตายมารับเจ้า คือทุกคนที่เคยเป็นผู้นำของแผ่นดินโลก มันทำให้พวกที่เคยเป็นพระราชาของประชาชาติทั้งหลายลุกขึ้นมาจากบัลลังก์ของพวกเขา พวกเขาทุกคนจะพูด และจะกล่าวแก่เจ้าว่าเจ้ากลายเป็นคนอ่อนแอเหมือนเราด้วย เจ้าก็เป็นเหมือนอย่างเรา ความโอ่อ่าของเจ้าถูกนำลงมาถึงแดนคนตายพร้อมกับเสียงพิณของเจ้า ตัวดักแด้จะเป็นที่นอนอยู่ใต้ตัวเจ้า และตัวหนอนจะเป็นผ้าห่มของเจ้า โอ้ เจ้าร่วงจากฟ้าสวรรค์อย่างไรหนอ เจ้าผู้ส่องแสงคือโอรสแห่งรุ่งอรุณ เจ้าถูกเหวี่ยงลงมายังพื้นดินอย่างไรหนอ เจ้าผู้ทำให้ประชาชาติทั้งหลายตกต่ำ เจ้าเองรำพันในใจของเจ้าว่า ข้าจะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์ ข้าจะตั้งพระที่นั่งของข้าเหนือดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้า ข้าจะนั่งบนขุนเขาแห่งการชุมนุม ณ สุดปลายอุดรอันไกลโพ้น ข้าจะขึ้นไปเหนือความสูงของเมฆ ข้าจะให้ตัวของข้าเองเหมือนองค์ผู้สูงสุด แต่เจ้าถูกนำลงมาสู่แดนคนตายอย่างก้นบาดาล บรรดาผู้เห็นเจ้าจะจ้องมองเจ้า และจะคิดพิจารณาตัวเจ้าว่า ชายคนนี้หรือที่ทำให้โลกสั่นสะเทือน ที่เขย่าอาณาจักรทั้งหลาย ที่ทำให้โลกเป็นเหมือนถิ่นทุรกันดาร และทำลายเมืองต่างๆในโลกเสีย ผู้ไม่ยอมปล่อยให้เชลยของตนกลับบ้าน พระราชาทั้งหมดของบรรดาประชาชาตินอนอยู่อย่างมีเกียรติต่างก็อยู่ในอุโมงค์ของตน แต่เจ้าถูกเหวี่ยงออกไปยังหลุมศพของเจ้าเป็นเหมือนกิ่งไม้ถูกทิ้งพวกถูกฆ่าจะเป็นเหมือนเสื้อที่คลุมเจ้าไว้ คือพวกที่ถูกแทงด้วยดาบ ซึ่งลงไปยังศิลาของที่ลึกเป็นศพที่ถูกเหยียบย่ำ เจ้าจะไม่มีส่วนร่วมกับเขาในการฝังศพ เพราะเจ้าได้ทำลายแผ่นดินของเจ้า เจ้าได้สังหารประชาชนของเจ้า ขออย่าให้มีใครเอ่ยถึงเชื้อสายของผู้ทำความชั่วตลอดไป จงเตรียมการสังหารลูกๆของเขา เพราะความชั่วของบิดาของเขาอย่าให้เขาทั้งหลายลุกขึ้นมาครอบครองโลกหรือทำให้พื้นพิภพเต็มด้วยเมืองต่างๆพระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าเราจะลุกขึ้นสู้กับพวกเขาและจะตัดชื่อคนที่เหลืออยู่เสียจากบาบิโลนทั้งตัดลูกหลานและพงศ์พันธุ์เสียพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเราจะทำให้บาบิโลนเป็นที่ยึดครองของพวกอีกาบ้านและทำให้เป็นหนองน้ำและจะกวาดด้วยไม้กวาดของการทำลายพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละครุวาทเกี่ยวกับอัสซีเรียพระยาเวห์จอมทัพทรงปฏิญาณว่าเราวางแผนไว้อย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นและเรามุ่งหมายไว้อย่างไรก็จะเกิดอย่างนั้นคือเราจะตีคนอัสซีเรียให้แตกในแผ่นดินของเราและจะเหยียบย่ำเขาบนภูเขาของเราและแอกของเขาจะถูกยกออกไปจากเขาทั้งหลายและภาระของเขาก็จะออกไปจากบ่าเขาทั้งหลายนี่คือแผนงานที่วางไว้เกี่ยวกับแผ่นดินโลกทั้งสิ้นและนี่เป็นพระหัตถ์ซึ่งเหยียดออกเหนือบรรดาประชาชาติทั้งหมดเพราะพระยาเวห์จอมทัพทรงมุ่งหมายไว้ใครเล่าจะลบล้างได้พระหัตถ์ของพระองค์เหยียดออกและผู้ใดจะหันให้กลับมาได้คฤวาสเกี่ยวกับฟิลิสเตียในปีที่กษัตริย์อาหัสสิ้นพระชนม์คฤวาสนี้มีมาว่าฟิลิสเตียเอ๋ยพวกเจ้าทั้งหมดอย่าได้เปรมปรีไปเลยว่ากระบองซึ่งตีเจ้านั้นหักเสียแล้วเพราะงูพิษจะออกมาจากรากเหง้าของงูและผลของมันจะเป็นงูแมวเซาลูกหัวปีของคนยากจนจะมีอาหารกินและคนขัดสนจะนอนลงอย่างปลอดภัยแต่เราจะให้รากเหง้าของเจ้าตายด้วยการกันดารอาหารและคนที่เหลืออยู่ของเจ้าจะถูกฆ่าตายประตูเมืองเอ๋ยจงคร่ำครวญกรุงเอ๋ยจงร่ำไห้ฟิลิสเตียเอ๋ยพวกเจ้าทุกคนจะละลายไปเสียเพราะควันออกมาจากทางเหนือและไม่มีใครแตกออกจากแถวของตนเลยจะตอบพวกทูตของประเทศนั้นว่าอย่างไรก็ว่าพระยาเวห์ได้ทรงสถาปนาซิโยนไว้และบรรดาคนยากไร้ของชนชาติของพระองค์จะพบที่ลี้ภัยที่นั่นอิสยาห์บทที่สิบห้าคฤวาสเกี่ยวกับโมอับคฤวาสเกี่ยวกับโมอับเพราะเมืองอาถูกทำลายในคืนเดียวโมอับถูกทำลายให้ย่อยยับเพราะเมืองคีถูกทำลายในคืนเดียวโมอับถูกทำลายให้ย่อยยับเมืองดีโบนขึ้นไปยังวิหารไปยังปูชนียสถานสูงเพื่อร้องไห้โมอับคร่ำครวญถึงเมืองเนโบและเมืองเมไดบาศีรษะทุกศีรษะก็โล้นและหนวดเคราของทุกคนล้วนถูกโกนพวกเขาคาดผ้ากระสอบและอยู่ตามถนนทุกคนคร่ำครวญน้ำตานองทั้งบนหลังคาบ้านและตามลานเมืองเมืองเฮชโบนและเมืองเอเลอาเลส่งเสียงร้องเสียงของเขาได้ยินไปถึงเมืองเยฮาสเพราะฉะนั้นชายที่ถืออาวุธของโมอับจึงร้องเสียงดังตัวของเขาก็สั่นเทาใจของเขาร้องออกมาเพื่อโมอับผู้ลี้ภัยในโมอับหนีไปยังเมืองโซอาไปยังเมืองเอกลัตเจลิเชียเพราะตามทางขึ้นไปยังเมืองลูฮิตเขาขึ้นไปและรำไห้ตามถนนสู่เมืองโฮโรนาอิมเขาเปล่งเสียงร้องถึงการถูกทำลายธารน้ำที่นิมริมก็กลายเป็นที่ร้างหญ้าก็เหี่ยวแห้งไปและหญ้าอ่อนก็ไม่งอกพืชเขียวสดไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้น ความมั่งคั่งที่เขาได้มาและที่เขาสะสมเอาไว้พวกเขาขนเอามันไปตามลำธารต้นหลิวเพราะเสียงรำร้องกระจายไปทั่วทั้งแผ่นดินโมอับเสียงคร่ำครวญไปถึงเมืองเอกลาอิมเสียงคร่ำครวญไปถึงเมืองเบเออเอลิมเพราะลำน้ำของเมืองดีโมนเต็มไปด้วยเลือดถึงกระนั้นเราจะเพิ่มภัยแก่ดีโมนอีกคือให้สิงโตแก่คนโมอับที่หลบหนีไปและแก่คนที่เหลืออยู่ในแผ่นดิน อิสยาห์บทที่สิบหกจงส่งลูกแกะไปยังผู้ปกครองแผ่นดินจากเมืองเสลาไปตามทางถิ่นทุรกันดารไปยังภูเขาของธิดาซิโยนเหมือนนกที่กำลังบินหนีอย่างลูกนกที่พลัดพรากจากรังบรรดาธิดาแห่งโมอับก็เป็นอย่างนั้นที่ตรงท่าข้ามของแม่น้ำอาโนนช่วยให้คำแนะนำและขับอำนวยความยุติธรรมทำร่มเงาของท่านเหมือนกลางคืนณเวลาเที่ยงวันช่วยซ่อนผู้ถูกขับไล่และอย่าได้หันหลังผู้ลี้ภัยให้ผู้ถูกขับไล่ของโมอับอาศัยอยู่กับท่านให้ที่หลบซ่อนแก่พวกเขาเพื่อให้พ้นจากผู้ทำลายเมื่อไม่มีผู้บีบบังคับแล้วและการทำลายหยุดหมดไปแล้วผู้เหยียบย่ำหายไปจากแผ่นดินอย่างสิ้นเชิงแล้วพระที่นั่งจะได้รับการสถาปนาด้วยความรักมั่นคงและจะมีผู้หนึ่งนั่งอยู่บนนั้นด้วยความซื่อสัตย์ในเต็นท์ของดาวิดคือผู้พิพากษาที่แสวงหาความยุติธรรมที่ทำความชอบธรรมอย่างเร่งด่วนข้าพเจ้าได้ยินถึงความเย่อหยิ่งของโมอับโมอับนั้นช่างหยิ่งเสียเหลือเกินและยังได้ยินถึงความยโสความเย่อหยิ่งและความอวดดีของเขาการคุยโม้ของเขาก็เป็นความเท็จเพราะฉะนั้นโมอับจะคร่ำครวญทุกคนจะคร่ำครวญเพื่อโมอับพวกท่านจงครวญครางเพื่อขนมลูกเกดของเมืองคีฮะเรเซตเพราะว่าท่านถูกทำลายจนหมดสิ้นเพราะทุ่งนาแห่งเมืองเฮชโบนเหี่ยวแห้งเถาองุ่นของเมืองซิบมาพวกเจ้านายของบรรดาประชาชาติได้หักกิ่งก้านทั้งหลายของมันลงกิ่งที่แผ่ไปถึงเมืองยาเชอร์และลงเจินไปถึงถิ่นทุรกันดารหน่อของมันแตกออกอย่างกว้างขวางแล้วผ่านข้ามทะเลไปเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงร้องไห้ด้วยการร้องไห้ของเมืองยาเชอร์เนื่องด้วยเถาองุ่นของเมืองซิบมาข้าพเจ้าจะทำให้ท่านท่วมด้วยน้ำตาของข้าพเจ้านะเมืองเฮชโบนและเมืองเอเลอาเลเพราะเสียงโห่ร้องในผลไม้หน้าร้อนของท่านและการเก็บเกี่ยวของท่านได้สิ้นสุดลงความชื่นบานและความยินดีถูกเอาไปเอาไปจากสวนผลไม้ไม่มีการร้องอย่างชื่นบานตามสวนองุ่นไม่มีเสียงโห่ร้องยินดีไม่มีคนย่ำให้เหล้าองุ่นออกในบ่อย่ำองุ่นเราได้ทำให้เสียงเฮย่ำองุ่นเงียบหายไปฉะนั้นจิตใจของข้าพเจ้าร่ำไห้เหมือนเสียงพิณเพื่อโมอับและจิตใจของข้าพเจ้าร่ำไห้เพื่อเมืองคีเฮเรสและเมื่อโมอับเข้าเฝ้าและเหน็ดเหนื่อยอยู่ที่ปูชนียสถานสูงและเขาเข้ามาอธิษฐานในสถานศักดิ์สิทธิ์ของเขาเขาก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือนี่เป็นพระวจนะซึ่งพระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับโมอับในอดีตแต่บัดนี้พระยาเวห์ตรัสว่าภายในสามปีตามปีจ้างลูกจ้างศักดิ์ศรีของโมอับจะถูกเหยียดหยามแต่มวลชนทั้งหมดจะมีจำนวนมหาศาลแต่คนที่เหลืออยู่นั้นจะมีน้อยและอ่อนปวกเปียกพันธสัญญาใหม่ เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงสิบห้าดังนั้นจงทำตามอย่างพระเจ้าให้สมกับที่เป็นบุตรที่รักของพระองค์และทำทุกสิ่งในชีวิตด้วยความรักเหมือนกับที่พระคริสต์ได้รักเราและเสียสละชีวิตของพระองค์เพื่อเราดังเครื่องถวายและเครื่องสักการะที่หอมกรุ่นซึ่งเป็นที่พอใจของพระเจ้าแต่อย่าให้มีการประพฤติผิดทางเพศหรือเกี่ยวข้องกับมลทินทุกชนิดหรือมีความโลภในหมู่ท่านแม้แต่น้อยเพราะไม่เหมาะแก่ผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าไม่ควรพูดหยาบโลนและไร้สาระหรือไม่ควรพูดกล่าวคำล้อเล่นหยาบโลนแต่ควรกล่าวขอบคุณพระเจ้ามากกว่าท่านมั่นใจอย่างแน่นอนได้ว่าคนที่ประพฤติผิดทางเพศหรือยุ่งเกี่ยวกับความสกปรกโสมมหรือความโลภคนโลภนับว่าเป็นคนประเภทบูชารูปเคารพไม่มีส่วนร่วมในอาณาจักรของพระคริสต์และพระเจ้าอย่าให้ใครหลอกลวงท่านด้วยคำพูดเหลวไหลเพราะด้วยเหตุเหล่านี้การลงโทษของพระเจ้าจึงตกอยู่กับคนที่ไม่เชื่อฟังฉะนั้นอย่าข้องเกี่ยวกับคนเหล่านั้นด้วยว่าแต่ก่อนท่านเคยอยู่ในความมืดแต่เดี๋ยวนี้ท่านอยู่ในความสว่างในพระผู้เป็นเจ้าจงดำเนินชีวิตเหมือนบรรดาบุตรแห่งความสว่างเถิดด้วยว่าผลแห่งความสว่างคือความดีทุกอย่างความชอบธรรมและความจริงจงพยายามเรียนให้รู้ว่าสิ่งใดเป็นที่พอใจของพระผู้เป็นเจ้าอย่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำของความมืดอันไร้ประโยชน์แต่จงเปิดโปงให้คนรู้ด้วยว่าเป็นที่น่าละอายแม้จะมีผู้ใดกล่าวถึงพวกที่ไม่เชื่อฟังว่าเขาทำอะไรบ้างในที่ลับเมื่อสิ่งใดถูกเปิดโปงออกโดยความสว่างสิ่งนั้นก็จะเป็นที่รู้แจ้งด้วยว่าความสว่างทำให้เห็นทุกสิ่งจึงมีคำกล่าวว่าผู้หลับไหลเอ๋ยจงตื่นเถิดจงฟื้นขึ้นจากความตายและพระคริสต์จะส่องความสว่างให้แก่ท่านฉะนั้นจงระวังให้ดีว่าท่านใช้ชีวิตอย่างไรอย่าเป็นเหมือนคนไร้ปัญญาแต่เป็นเช่นคนมีปัญญาจงทำดีที่สุดในทุกโอกาสเพราะยามนี้เป็นเวลาแห่งความชั่วจบการอ่านประจำวันที่สองตุลาคมพระเจ้าอวยพรครับ